สวัสดีค่ะดิฉันนักข่าวสาวซูยองนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามเข้ามาว่าแทนี่มาทำอะไรที่ประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นเราจะไปดูกันค่ะก็ไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่าที่เรามาประเทศไทยนั้นเรามาฮันนีมูนกันค่ะก็อาจจะมีการทำงานนิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่โอ้ wonderful มากเลยค่ะเป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษของเราทั้งคู่เราก็จะได้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่ ฉันดีใจมากเลยค่ะที่ MBC จ้างฉันไปทำงานกับฟันนี่แค่2 ต่อ 2 เพราะว่าเราจะได้ถือโอกาสฮันนีมูนไปในตัวเลย แล้วอีกอย่างฉันก็เหลือเงินอยู่แค่ 50 สตางค์เท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้พาฟันนี่ไปกินต้มยำกุ้งแซ่บๆ แล้วก็พาฟันนี่ไปช้อปปิ้งที่พารากอนห้างที่ถ่ายรูปในห้องน้ำสวยที่สุดในประเทศไทย ก็สำหรับกำลังใจที่แฟนคลับมอบให้ฉันนะคะ ในตอนกลางคืนฉันก็จะใช้กำลังใจที่แฟนคลับมอบให้อย่างเต็มที่และสุดความสามารถของฉันเลยค่ะ ตื่นเช้ามาฉันต้องโดบไก่ลูก2 ฟองเลยค่ะ ยังอยากไปมั้งอะ ถ้าคราวหน้าไม่มีใครจ้างฉันไปกับซิก้า2 ต่อ 2 เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่